สบายดีพ่อพี่น้องแขกแพงสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะสบายดีสมองสบอนสบอนสุดแจ๋เด้อพ่อพี่น้องสบายดียามเช้าเนาะ อเมริกาสองสาวสี่พาพ่อพี่น้องไปหาเห็ดเนาะหาเห็ดบดหาเห็ดหยังเห็นเห็ดหยังกะเอาเปิดพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างลงส่งเนาะย่างมาบ่ทันท่าแม่เพิ่นไปก่อนเนาะท่าแม่เพิ่นนอนอยู่ อยู่นาเนาะส่วน สองสาวก็นอนอยู่บ้านก็เลย ออกมาบ่ทันเพิ่นเนาะตอนนี้ก็เวลา ประมาณสี่ ฮอดหกโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตีห้าไปปลายๆเนาะพี่น้อง ตีห้ากว่าๆเนาะ เดี๋ยวย่างรอหาท่าแม่ก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดเนาะมื้อนี้ ก็เลยย่างลงมา <laughs> นำหลังเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปจักโมงเนาะแม่เพิ่นตื่นแต่เช้าแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองสาวไปตื่นสวย <laughs> ก็เลยออกมาบ่ทันเพิ่นนี่ก็ว่าพาเอาได้เนาะตื่นกะประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าแหละพ่อพี่น้อง ออกมาก็ยังบ่ทันเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเราหาเพิ่นก่อนเนาะ ไปให้หน้าไปแล้วตอนนี้ก็ กกอกเหลื่อมนี่เขาก็บากถิ่มไปเลยนะอ้วน ตะเวนก็ขึ้นได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเฮาก็ได้น้อยหนึ่งแต่พอแกะอยู่ดอก ถ้าแม่เพิ่นได้ดอก ส่วน สาวเอื้อยก็บ่ทันได้อีกดอกนำเขา สาวน้องเฮาก็ได้หลายดอกแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำก็เริ่มอ่างแล้วพ่อแม่พี่น้อง พาเลาะชมป่ามื้อนี้นะบ่ได้มาหาเห็ดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันแนวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดได้ฮ้อนจักดอกนำเขา ก็เลยพาพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้อง มาชมอัน เอ้อ โอ้ย เตะอีกเลย มาชมป่าเห็ดป่าหอนป่า ให้ป่านาเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นาเขาอันนั้นเด้ นาเขาบ่มีบ่มีบ่
ไปย่าง
ขามอยู่ไสล่ะบัดนี้ จากที่เราตัดตีนตัดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาแกงไว้พี่น้องเนาะต่อไปก็ตำข้าวเบื่อก่อน หลังจากที่เราตำข้าวเบื่อแล้วเราก็ใส่พริกเนาะพ่อพี่น้อง หลายโพดบ่ ด่างเด้อด่างเด้อ ตอนนี้ก็ตำแล้วพ่อพี่น้องต่อไปก็ใส่หม้อเนาะ ถือดอยกระทาม ใส่ข้าวเบื่อเด้อพ่อพี่น้อง อุ้ยน้ำคือหลายแท้วะ ตอนนี้คือน้ำบ่ได้หลายเนาะ รอข้าวเบื่อสุกจักหน่อยพ่อพี่น้อง ต่อไปก็ใส่เครื่องปรุงก่อนเด้อพ่อพี่น้อง ใส่ปลาแดกแป้งนัวก่อนเด้อ โอ๊ย ใส่แป้งแดกปลาแดกเปปลาร้าปลาร้า ปลาแดกเนาะใส่เป็นตอนเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ใส่แป้งนัวเนาะ ต่อไปก็ใส่หอมเนาะ เออใส่อันโฉมโฉมใบติ้วเนาะ คือใบผักติ้วเราเนาะ ใส่เลยพ่อพี่น้อง กะสุกแล้วเด้อพ่อพี่น้อง หน้าตาแกงกะ ประมาณนี้เนาะ โอ้แต่แซ่บดีพ่อพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็กินข้าวนำกันเด้อพ่อพี่น้อง สบายดีพ่อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ แกงเห็ดพ่อพี่น้องเอ้ย สละสบายดีพ่อพี่น้องนี่
สบายดี น้ำอาหาร
สบายดีอีหลาย กินข้าวนำกันเด้อพ่อพี่น้อง
ไปตัวไม่นานนะ
ให้ตัวของเบิด
อ๋อพระอีตู้อยู่วันบ่ว่านามา
เหมือนเกิดจ้ะโตกูใหญ่กะ
โอ้ยเฮาน่ะเบี้ยนิดหน่อยซ้ำอีหยังของเฮา
มันดินแข็งของเรา
กินข้าวนำกันเด้อพ่อพี่น้องหาหยังใส่
ทำไม ทำไมไม่อยู่ฝั่งบ่อนข้างคุณดินอย่างงาม
ติ้วก็ใส่อยู่ติ้ว
ติ้วสามสี่ยอดนี่พอเอ้ย
สามสิบยอดก็เก็บมา ไอ้น่ะนี่สิบ่จะได้สมดีนะ อือหือขอจะว่าไม่กินอยู่นะ
มีแต่กินแม่เอ้ยบ่มีชม
เรื่องเขาขี่รถถึงก็ถึงก่อน
คนเร็วกดเนี่ย
กูกับพวม
ก็ไฟขึ้นไปในเช้าน่ะ
อีเพื่อนกับพวมมันบ่ อีสาน
น้ำมันเป็นตาเสียออกเนาะ
เราจะขึ้นพูดกับเขาขี่รถถึงก่อนเนาะ กลับมา
ก็หากินได้หลาย
เขาขี่รถหอบไปรถเขาน่ะ
ยากระตาย ตายไปเลย
เจ้าเบิร์ดเบิ่ง
ในลายเต็มเลยแม่
ของใคร
เออมาจุ่มนี้
น้าของไปสั่งให้เขาแล้ว
ของเราของเรามันดอกใหญ่กว่าไร
แล้วเรามาทางไหนวะ
ดอกมันง่ายของเรา มันเป็นดอกน้อย
เอาเท่านั้นของทรายเราที่
ไอ้หมูพันเขาหล่อเขาเขา หน้าเขาบอดแดง แล้วหน้าเขาโซนเอง แต่หน้าเขาอีน้อมนะจ๊ะ เราก็ที่เลาะขึ้นมาหันได้แต่เก่าเนาะเลย
เราเคยหลอดแล้วนะ
หน้าอีน้อมมาห่างเราไอ้น้อมครับ ของน้อมเลยยากคือความว่า
หกสิบห้าร้อยใช่ไหม
หกสิบเจ็ดพันหาแล้ว
มันเจ็ดพันอีก
อืม หกสิบเจ็ดพันหาร้อย
มีหาอร่อยเอง
หาร้อยก็มีอยู่ในทงนั่นน่ะ ทำแบบนี้ก็
<coughs> มุดไปได้แล้ว มีบอลรถ คือว่าเห็นตามใบสี่ใบ
แจกใบอันนั้นแหละมันบ่มีจ้ะ
ใบไฟฟ้า
เสียงเขาแต่กินข้าวเข้าไปยังเสียงเขา
โอ้ยชนะโทน เคยเดินนะ
ทางลุ่มเที่ยงอาโทลงเลย
แต่เก่านะ
เอิดนะ
ทางเคยปืนนั่นมาอ้วน
เต้หลินอยู่
จากแล้วมันกับปีมันออกมันก็ออกได้ปีมันบออกมันบออกได้เฮ้ยเนาะ
ดอกมันเฮาย่างออกมาเด้
เป็นไง
เห็นว่ากะ
ไม่น่าเทิบเนี่ย
มันว่าเหรอ
ทั้งสูงก็แข้ง
เฮ็ดก่อนทาง
อืม
เฮ็ดก่อนทาง
บ่มี
มาเดินก็ขามมันนี้
เป็นนมๆนะ
บ่มี
แล้วเก่า
บ่มี
เฮ็ดยังได้บ่นะครับบ้านนี้เฮ็ดก่อนทางนะครับ
ก่อนทาง
เพราะทาง พระเจ้าที่เล็กนะ ค่อนทางอันนั้นแหละ หน้าทางพระเจ้า
นั่นเหรอ
เดี๋ยวคนทางเพราะ
ทอดมันเป็นที่ก้น
ก่อน เออเฮ้ย
เห็นบ่
เบิดแล้วเบิดแล้วบ่ได้กินหยังก็บ่เหลือ
อีนี่ดองนะ
ความแซ่บความนัว น้องสลาเฮาก็ได้
อย่างกินบดแบบ
ดอง
มื้อนี้น่ะเสื้อสีอันเทาส่งสีแดงคือเก่า มื้ออื่นจักสิเสื้อสีแดงหรือส่งสีดำมื้ออื่น
จะซีเสือซีซีซีออกคำคามชงสีแดงคือเก่า
อุดบ่มักบ่มักอันสีแดงมื้อนี้นะอ้วนเอ้ย
นี่นี่นี่
หุ่น
ผู้ได้หาเป็ดเฮานะไปอยู่น้ำเป็ดเขาผู้ได้ผู้
เออ
มื้อนั่งกินน้ำไปพี่น้อง
ห้องครัวมันน่ะ
ปลายพุ่งมาเป็นปูน
เป็ดผูไปเชิงเป็ดเขาที่
หันไปทาง
มัน
สำหรับคลิปนี้
พูน
มันมันบ่ได้อยากอยู่ได้เป็ด
ท้องเช้าก็ขอตัวลาไปพี่น้องไปก่อนเด้
มันเคยมันถิ่นมันแล้วแถวนี้นะ
อ แซ่บๆนำกันใหม่คลิปหน้าไปพี่น้อง
ห้องแนวเขาเต็มอันห้องแนวเขาเต็ม
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะอิ่มแล้ว น้องสละเฮาก็กินน้ำแบบ
พี่แล่นก็ ไปจึงอยู่ในหันบักบักเคิงจะได้เอามือ
เอ้าจอกมันค่าหน้ามานี่
บ้านกันจน
อืมนั่งกินน้ำร้อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อจะลงกัน
ห้องแนวอ่ะเพิ่น
นั่งอยู่ไผ อะไรคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวพามวลเด้อ
นั่นน่ะแหละมึง
เพื่อจะอืมเพื่อจะอันเป็นกำลังใจให้สองสาวได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
สบายดีบ้าง
มาเอาใหม่เอาใหม่
แต่เล็กน้อยได้
สบายดี
นางงามโอ้ยงามแท้งามว่า
เห็ดจะได้หลอด
สองพันสาวบ่
กินน้ำต่อ
จะได้เลือกแล้ว
นางงามสองพันสาวกวายมึงน่ะทำคลิปบ่น
อ่ะหิไปเกลือมา อย่าลืมมาค่ะ